มื้อแลงมื้อแลงไปใส่เกาะพาแม่ไปใส่เกาะ
เอามือแรงมือแรงไปอ่าบ้านกำนันรอ
เวียงเวียงคุก
กำนันรอกำนันเลี้ยงคุก
เออ
กำนันนี่ยังมารอกักแกเนี่ยเจ้าอย่าเอาไปลงได้อล่ะ
ลงเหลือลงกันผิดกันล้วนแล้ว เอาต่อยเชิญชวนนั่นนี่
เอาแต่ว่าเราก็รออีหลี
แฟนคลับแม่บุญช่วง
แฟนคลับค่ะ วันนี้จะไปทำมาหากินค่ะ
แถวไหนล่ะ
แถวหนองคายเวียงคุก
บ้านเวียงคุก
คนคนเว้านี่โสดบ่
สวด
บ่ลำภาษาอีหลีนี่บ่
สวดจ้ะ
ขณะนี้ว่ามีครูจ้าขณะนี้โสดโสดโสด
เออ มื้อแลงนะครับพี่น้องป้องไป
อ๋อเจ้าป้องปลายไปขาย
เป็นหยังบ่ได้ขณะนี้โสดขึ้นห้านแห่งโสดคัก
<laughs> เวียงคุก
เอ้ยมึงเขาในสิ เออมึงเขาในเหรอมึงกูหน่อย
ทำมาหากิน
บ้านกำนันน้อย มื้อนี้สิไปส้มฟาร์มงัวเพิ่นน้ำเด้
เอาโตขึ้นมาแต่กำนั่นน่ะ
ปากเจ้าจีนั่น
โอ้ยมาเถอะหัวหน้ามาสเติร์ดเลยเถอะ
ว่าว่าว่าไปไปไป